คนที่เวียนหัวปวดหัวเนี่ยเป็นคนไข้ด้านสมองเนี่ยส่วนใหญ่ของโรคสมองเลยนะครับนะไม่ใช่แบบโรคความจำเสื่อมโรคอัมพาตนะแต่โรคส่วนใหญ่เนี่ยคือปวดหัวเวียนหัวเลยแหละซึ่งเวียนหัวเนี่ยบางทีแบบหลายคนก็บางทีไม่รู้จะแก้ไขยังไงเนาะเพราะว่าบางทีก็เวียนเวียนมึนๆงงๆพอไปหาหมอเอาหายพอดีไม่รู้จะรักษาอะไรยังไงคุณหมอก็เอายาไปกินแก้อาการเวียนหัวก่อนละกันสุดท้ายแล้วคุณก็ดีขึ้นบ้างไม่ดีขึ้นบ้างจะบอกว่าคนที่มีอาการเหล่านี้เนี่ยนะครับเขาค่อนข้างน่าสงสารนะ เพราะว่าบางทีอาการพวกนี้มันเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายแล้วบางทีพอไปตรวจสแกนสมองไปตรวจเลือดตรวจอะไรก็พบอะไรผิดปกตินิดหน่อยแต่ไม่อธิบายอาการใดๆดังนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้เทคนิคง่ายๆแล้วดูแลตัวเองได้ง่ายๆนะคุณสบายแล้วนะครับเนาะคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณเป็นโรคอะไรเทคนิคข้อ1ครับ คุณต้องมีอาการของโรคหลอดเลือดสมองฉับพลัน และคุณต้องรีบไปโรงพยาบาลทันทีมันเป็นอาการนำของโรคอัมพาตได้อัมพาตคือโรคหลอดเลือดสมองอาจจะเป็นหลอดเลือดสมองตีบหรือหลอดเลือดสมองแตกก็ได้มันก็จะมีอาการเตือนอยู่ด้วยกันอยู่สัก4อย่าง1ก็คือ ปวดหัวตามัวฉับพลันรีบไปโรงพยาบาลฉับพลันนะอย่าช้า2คือ พูดไม่ชัดฟังคนอื่นไม่เข้าใจแบบฉับพลันรีบไปโรงพยาบาล3คือ อ่อนแรงครึ่งซีกชาครึ่งซีก4คือ เวียนหัวเดินเซฉับพลันแบบนี้รีบไปโรงพยาบาลแต่อาการเวียนหัวที่เป็นเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองให้คุณสังเกตง่ายๆมันมักจะแบบไม่เคยเป็นมาก่อนเลยและวันนั้นเป็นโชะ เวียนหัวทันที และคุณก็มึนๆงงๆที่สำคัญครับคุณประคองตัวไม่อยู่จะมีอาการเหมือนเดินเซเป๋ๆหรือบางทีเดินขาทาง เดินขาทางแล้วก็มีอาการเหมือนแบบบางทีเห็นภาพซ้อนหรือบางทีเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามีอาการแบบคลื่นไส้อยากอาเจียนแบบนี้อย่ารอช้านี่คืออาการเตือนของคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองฉับพลัน รีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดต่อไปนะครับข้อ2โรคหินปูนในหูหลุดลักษณะตัวโรคนะครับเวียนศีรษะบ้านหมุนเหมือนใจกำลังจะขาดคลื่นไส้อาเจียนและที่สำคัญครับมันเป็นตอนเปลี่ยนท่าและตอนที่เป็นนั้นมักจะเป็นช่วงสั้นๆไม่เกินไม่กี่วินาทีจนถึงหลักไม่เกิน 2-3 นาที3วิธีที่คุณจะแก้ไขสิ่งนี้ง่ายๆที่บ้านข้อ1นะครับให้คุณนะครับนอนหนุนหมอนสูง 2-3 ใบอย่างน้อย8สัปดาห์หรือ2เดือนข้อ2สิ่งที่คุณต้องทำคือหลีกเลี่ยงท่าทางที่ต้องก้มๆและเงยๆบ่อยๆวิธีที่3ที่จะช่วยแก้ไขเรื่องหินปูนในหูหลุดนะครับคือการกายภาพหูชั้นใน คนที่เวียนหัวแบบสุดท้ายเนี่ยนะครับแบบที่3เนี่ย คือคนกว่า 70% ของคนที่เวียนหัวทั้งหมดเรียกว่าโรค ไมเกรนเวียนศีรษะ ลักษณะของอาการเวียนหัวแบบที่3เวียนเวียนมึนมึนงงงหัวไม่โล่ง แล้วเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายแต่บางทีมีตึงๆท้ายทอยด้วย บางทีตึงๆขมับด้วยหน้าผากร้อนๆ ออกเบ้าตาสันจมูกผู้หญิง ช่วงเมนมาหรือก่อนเมนมาสักไม่กี่วันหรืออาจจะเมนหยุดไปแล้วไม่กี่วัน มึนๆโครงๆเวียนๆวิงวิงในหูในบางคนเนี่ยเวลาได้กลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นกลิ่นควันกลิ่นบุหรี่กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือกลิ่นแบบเสื้อผ้าอับๆเอาไปซักแล้วตากไม่แห้งอย่างนั้นเนี่ยได้กลิ่นเหล่านั้นรู้สึกจะมึนๆเยอะขึ้น พอเสียงดังปุ๊บโอ้โหเริ่มละโครงเคลงโครงเคลง และต่อไปคุณต้องดูแลตัวเองได้ ด้วยเทคนิคอันนี้ คุณต้องเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นไมเกรนเวียนศีรษะ ของมึนเมาทุกชนิดนั่นแหละกระตุ้นไมเกรนเวียนหัวทั้งหมดถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับเนาะนะ5อย่างที่เหลือเลี่ยงได้เลี่ยงอย่างน้อย3เดือน 1. กล้วย กล้วยทุกกล้วยกระตุ้นไมเกรนทั้งหมด 2. ส้ม ทุกส้ม รวมถึงน้ำส้มคั้นด้วย 3. คือมะนาว ข้อ 4 อาหารที่มียีสต์ เช่น ขนมปัง และข้อสุดท้ายข้อ 5 เนยเนยได้แก่อะไรเค้ก เลี่ยงไปก่อนอย่างน้อยๆสัก2เดือน3เดือนร่างกายจะได้มีเวลามากพอ ในการที่จะฟื้นฟูตัวเองและลดความถี่การเป็นไมเกรนเวียนศีรษะ